วยวายมา3ตัว
Let's go.
สุดยอดสวยแล้วเป็น10มา วายมา3 ตัว
First class.
เต็มกระดานไปแล้วจ้า อย่าง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราก็มาเล่นเกมใหม่จากค่าย PG นะจ๊ะ มา
Welcome aboard the Cruise Royale.
ทุนของเราวันนี้อยู่กันที่200ไปเลยจ้ากับ bet เท่าไหร่ดีทุกคนแต่ก่อนอื่นอย่าเพิ่ง พูดพร่ำทำเพลงไปดู character ต่างๆดีกว่าว่าหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วก็ แตกมียังไงบ้าง โอ้โห scatter ไวเดี๋ยวนี้ค่าย PG ทำแบบนี้หมดเลยนะทุกคน scatter เข้า4หมุน8เอาไป เลือก bet ก่อน ขอเป็น bet 5หน่อยนะเซิร์ฟหน่อยซิวันนี้มาไวไปไวเด้อใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ ไป scatter มา2ตัวไวมา1โอ้โหยังไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ทุกคน เดี๋ยวดูจังหวะในการแตกก่อนนะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรามาเล่นกันนะ ไปเลยจ้ากะลาสีเรือเรามาแล้ว scatter เข้า4หมุนไปเลย เกรน scatter 8รอบ เริ่มเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ทุนของเรา200ก็เริ่มไปก่อนนะเดี๋ยว วันไหนจะกลับมาจัดหนักจัดเต็มกับทุนเท่าไหร่ดีเอาวันนี้ขอแค่200ไปก่อน เอ้ยสวยนะ ไปต่อแล้ว คูณ2ไปแล้วตอนนี้เหลืออีก5รอบหมุนนะ ไป อุ้ยตัวคูณไม่หายด้วยนะทุกคนเกมใหม่แบบนี้ต้องจัดเลยสิจ๊ะตัวคูณไม่หาย double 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 ไปเลย ก็ถือว่าเข้ากันมาเรื่อยๆเลยนะจ๊ะวายมา2แล้ว3สวย3 95 75เด้ออุ้ยมาเต็มกระดานเลยจ้ารอบนี้คูณ4ไปแล้ว สุดยอดไปเลยบวกไปเลยจ้าวายเข้าอีกไหมโอ้สวยเอมา ไหลต่อเปล่าไหลต่อไหม คูณ4ไปรับไปเลยจ้า แตกแล้วจ้ารอบนี้389นะจ๊ะ หมุนต่อเรามาลุ้นต่อเลยเกมยังไม่จบเลยอีกแค่3รอบเท่านั้น คูณ7มา คูณ8แล้ว โอ้โหคูณ8แล้วขอเต็มเต็มขอเต็มเต็ม เดี๋ยวจบรอบนี้เราไปปรับ bet กันเลยดีกว่าทุกคนรู้สึกว่าก็เข้าอยู่ bet เราได้น้อยแหละรอบนี้รับไปเลย474ไปเลยจ้า ปรับ bet ปรับ bet เอา bet 10ไปเลย ไปกดต่อ วันนี้เราจะกดมือหมดเลย ยังไม่กด auto นะทุกคน โอ้โห มาไวมา ตอนนี้ได้มาอยู่ที่ ประมาณคูณ2ได้มา6ได้มา400นิดๆนะจ๊ะ อุ้ยสวยไวมา3ตัว สุดยอดสวยแล้ว bet 10มา ไวมา3ตัว เต็มกระดานไปแล้วจ้า อย่างสวยรอบนี้กับฟิล scatter ยังไม่เข้า อ่ะเข้าแล้ว เต็ม scatter เข้ามาเต็มเต็มกี่ตัววะเนี่ย โอ้โห ไหลด้วย เอาแล้ว combo สุดๆตอนนี้กับ bet 10นะ สวย scatter มาต่อวายมาอีกดิ วายเข้า3รอบนี้โอ้โหแตกอีกแล้วนะจ๊ะวายมา double สุดๆตอนนี้ combo สุดๆไปเลยทุกคน จังหวะตกหลุมรักเป็นแบบนี้ มันแตกแล้ว scatter ฉัน มาเลยรอบนี้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย scatter โอ้ย ยังแตกดีอยู่ยังไม่ได้ไปรอบ scatter แต่ scatter เข้าอยู่แล้วนะทุกคน รับไปเลยสิจ้า1,277 ตอนนี้ scatter เข้ามาจุกๆไปเลยหมุนไปทั้งหมด14รอบทุกคนเกมใหม่ free game จัดเต็มมากนะ เดี๋ยวเราจบรอบ free game นี้เรา bye bye แล้วนะทุกคนมาลุ้นกันเลย อย่าลืมนะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เกมนี้เป็นเกมใหม่จากค่าย PG เรียกง่ายๆว่าเกมเรือละกันนะจ๊ะ เรือยอชต์นะจ๊ะไป Let's go โอ้โห มาเลย บวกมาคูณ5ไว้เข้า2เต็มเต็มนะจ๊ะ เต็มเต็มนะจ๊ะ วายมา วายมาคูณอีก โอ้โห double ไปเลยกับ bet 10สุดยอดสวย ไปแล้วคูณ5วายเข้าอีก2รอบนี้ 25 บวกไป เคเข้ามาอีกแล้ว รอบนี้แตกไหมแตกไหมแตกไหมเอ้ย เข้าอยู่ไหลอยู่ ยังไม่จบรอบ free game นะทุกคน คูณ5รับไปเลยจ้ารอบนี้672ไปเลยเหลืออีก8รอบนะทุกคนเหลืออีก8รอบคูณ6ไป ตอนนี้ได้มาอยู่ที่2,619ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นตอนจบกันละกันนะว่า ทั้งหมดจะได้เท่าไหร่ มาเริ่ม เอ้ย เริ่มไม่เข้าเท่าไหร่แล้วแต่ตอนนี้คูณ10นะ คูณ10เป็น10เหลือแค่4รอบสุดท้าย เราจะจากไปวันนี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ กดหัวใจให้ด้วยนะ เออ คูณ12ไป คูณ13มา 14รับไปเลยสิจ้ารอบนี้ 822.50 วันนี้พอแค่นี้ได้มา 2,700 บ๊ายบาย